ดาราแห่ยินดีไฮโซสาวถูกแฟนหนุ่มตีตราจองแล้วเซอร์ไพรส์ว่าที่เจ้าสาวพันล้านทำเอาเพื่อนๆและแฟนๆใจเต้นแรงไปตามกันเลยทีเดียว เมื่อสาวสังคมคนดังมีมี่แม้นวาด ลูกสาวคนสวยของนางพีรยาบุญนาค ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจไฟแรงโบ๊ทพีรพงศ์เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก บนเกาะคาปรีประเทศอิตาลี งานนี้ไม่เพียงแต่เป็นการประกาศข่าวดีเท่านั้น แต่ยังถือเป็นการเปิดตัวแฟนหนุ่มอย่างเป็นทางการครั้งแรกในอินสตาแกรมของคุณมีมี่ ที่โพสต์ภาพสุดหวานพร้อมเลื่อนสถานะจากแฟนหนุ่ม สู่ว่าที่เจ้าบ่าวไปเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับสาวสังคมคนดังมีมี่แม้นวาดนะคะ ที่วันนี้เธอนั้นไม่โสดแล้วนะคะ และแฟนหนุ่มของเธอหรือว่าที่เจ้าบ่าวของเธอจะเป็นใครนั้นเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ